อืม
ฮะจากเรื่องการเมืองร้อนๆเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เราไปดูเรื่องของโหราจารย์โหราศาสตร์ก่อนเลยเหรอ
เรื่องราหูก็ร้อนนะฮะ
ร้อนใช่ไหมฮะ
เรื่องไหนร้อนเราจับมาเรื่องได้หมดทุกเรื่องนะฮะ
ดูบางคนบอกว่าทำพิธีอะไรเนี่ยทำพิธียันดาวจักรวาล จะให้นายกลุงตู่นี่เป็นนายกต่อ ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยฮะ
โอ้นี่นี่เราโยงได้เลยนะเรื่องราหูเราโยงเป็นเรื่องการเมืองได้
อ่าฮะ ครับ
ฮะงั้นเริ่มกันเลยดีกว่านะ
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่หมอช้างทศพรศรีตุลานะฮะมาบอกบรรดาที่มีความผู้ผู้ที่มีความเชื่อนะ
อืม
ว่าราหูย้ายราศีเวลาตีสองห้าสิบนาทีพระราหูย้ายออกจากสองราศีราศีที่จะพ้นเคราะห์สองราศีก็คือราศีกรกฎกับราศีมังกรใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ในช่วงที่มาราหูอยู่เนี่ยจะมีความวุ่นวายในชีวิตหลายอย่างเกิดขึ้นแต่ว่าพอย้ายแล้วเนี่ยย้ายออกไปที่ราศีเมถุนกับราศีธนู
อืม
แล้วบอกก็จะมีข่าวดี
อืม
จะเป็นโชคใหญ่ว่าอย่างนั้นนะฮะอันนี้หมอช้างบอกนะ
อืม ครับ
นะฮะ
แต่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นทีมงานเนี่ยแม้ทีมงานภาพเมื่อกี้ผมชอบจังเลยฮะภาพที่มีราหูอยู่ตรงมุมนี้ฮะ
ครับ ฮะ
อ่าราหูอยู่ตรงมุมนี้แล้วกล้องนี้จับมาเจอพอดีเลย
ครับ
นะจับหน้าพี่เบิ้มหน่อยฮะแล้วเอาออกจออีกทีเหมือนราหูกำลังอมพี่เบิ้มเลยครับเนี่ยครับ
โอ้ โหละฮะ
โอ้โห
นี่ผมต้องผมต้องไปหาของดำของดำนี่
แปดอย่าง
แปดแปดหรือสิบสองอย่าง
แล้วแต่อ่าแล้วแต่ความเชื่อ
ของพี่หมูนี่ดำพอไหมฮะ
ของผมตอนนี้ที่ศีรษะนี่เริ่มขาวแล้วนะ
ว่าจะยืมไปบูชาพระราหูซะหน่อยหนึ่ง
ครับเอาละ หมอช้างบอกว่า ราหูรอบนี้เนี่ยเข้าแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ถูกเข้า ในราศีเมถุนกับราศีธนูเนี่ยขอบอกว่าไม่ใช่เป็นเคราะห์นะ
อืม
เป็นโชคดีว่าอย่างนั้น
ครับ
เพราะคนราหูเข้าทำอะไรจะดี
ฮะ
เดินทางต่างประเทศเดินทางไกลศึกษาต่อดวงจะดีหรือทำออนไลน์โอ้ออนไลน์นี่ก็ดีด้วย
ขายของออนไลน์นั่นเหรอ
เอาพระราหูรู้ด้วยนะฮะว่าออนไลน์นี่จะดีด้วย
ยุคนี้ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
อ่า
นะฮะ
ครับ
คืออยากจะแนะนำคนที่ราหูออกว่าอย่างนั้นคนที่ราหูออกนะฮะก็คือราศีกรกฎกับมังกรเนี่ย
อืม
แล้วก็คนที่ราหูกำลังจะเข้าก็คือเมถุนกับธนูต้องเตรียมตัวรับส่งกันอย่างไรบ้างเนี่ยนะฮะ
อืม
ทางหมอช้างบอกว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะ
อืม
แล้วก็ควรจะแก้เคล็ดให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล
อืม
ไหว้พระปางสายญาติหรือว่าพระนอน
ครับ
แล้วก็ไหว้พระราหูที่บอกว่าของดำแปดอย่างหรือสิบสองอย่างเนี่ยนะฮะ
ครับ
โดยให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม
หากใครไม่สะดวกตอนราหูเข้าเวลาตีสองห้าสิบเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็สามารถไหว้ในช่วงหัวค่ำของ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ได้เช่นเดียวกัน
อืม
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาที
อืม
สองทุ่มสิบสองนาทีหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีก็คือ สามทุ่มสิบสองนาที
ครับ
ของคืนวันนี้นะฮะ
ครับเอาละเดี๋ยววันนี้เราจะมีคุยกับพี่ฟองสนานจามอนจันทร์
ฮะ
ถึงเรื่องของดวงเมืองด้วย
อ่า
เดี๋ยวจะได้ถามเรื่องดวงส่วนตัวของท่านผู้ชมก็ด้วยคนราศีต่างๆแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงพี่ฟองมาอย่างถ้ายังไม่มาไปที่ตรงนี้ก่อน
ครับ อาจารย์
สุวินัยพรณ
อ่า
วลัย
ครับ
อดีตอาจารย์เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์บอกว่าไปทำพิธีอยู่ที่อาสมเทพมังกร จังหวัดชัยภูมิ
อืม
เป็นพิธีที่อาจารย์สุวินัยเรียกว่าพิธีอธิษฐานจิตบนยันดาวจักรวาล
ครับ
แปลว่าการบูชาดาวจักรวาลเหนือศีรษะมีกระเช้าที่ใส่บาตรลอยอยู่กลางหาว
อ่า
ข้างในบาตรมีดอกกล้วยวงเล็บปลีกล้วยห้ากลีบ
อืม
ที่ข้างในผมโรยข้าวสารใส่ไว้ ถ้าผมสามารถดึงพลังศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบนลงมาในบาตรได้สำเร็จโดยมาเป็นแก้วบารมีและธาตุกายสิทธิ์ได้ สิ่งที่ผมอธิษฐานจิตในขณะนั้นขณะนั่งอยู่ใจกลางยันดาวจักรวาลย่อมปรากฏเป็นจริง ในที่สุดผมก็สามารถดึงพลังศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบนได้สำเร็จในคืนวันศุกร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า
แล้วแล้วอธิษฐานว่ายังไงฮะ
คำอธิษฐานข้อแรกของผมในขณะทำพิธีเพื่อบ้านเมืองครั้งนี้คือขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นนายกต่อเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง
โป๊ะเชะนะฮะ
ว่าอย่างนั้น
อือหือ
นี่ก็คือรองศาสตราจารย์สุวินัยพรณวลัยอดีตอาจารย์เศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะฮะ
ผมต้องขอบอกว่าสุดยอดเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหอาจารย์สายไหนครับพี่หมูฮะ
อ่า อ่าไม่แน่ใจ
คณะเศรษฐศาสตร์เหรอฮะ
สายเศรษฐศาสตร์ฮะ
ตกลงอาจารย์มาสายไหนครับนี่
ไม่รู้สายสวป่ะฮะ
เหรอฮะ
ฮะ
เอาคือทุกอย่างเนี่ยนะฮะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงแค่ไหนอะไรอย่างไรเนี่ยตอนนี้นะฮะ พี่ฟองสนานจามอนจันทร์นะฮะอยู่ในสายกับเราแล้วนะฮะพี่หมูครับขอเชิญไปทักทายกับพี่ฟองได้นะฮะพี่ฟองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ฟอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมใช่ไหมคะ มีหมดทุกอย่างใช่ไหมคะ
ครับครับได้หมดครับพี่ฟองครับฮะ
ค่ะ แล้วก็น้องหมู น้องเบิ้ม
ครับ ฮะ
นะคะหาข่าวด้วยกันมา
ครับผม
คิดถึงกัน
ฮะ พี่ฟองนี่เป็นนักข่าวเก่าแก่นะฮะเป็นรุ่นพี่ผมที่ผมเดินตามรอยพี่ฟองมาเลยนะฮะอ่าแล้วตอนนี้พี่พี่ฟองก็หันเหมาดูดวงเมืองดวงคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าเนื่องเนื่องจากว่าแล้วมันของพี่ฟองดูนี่เกี่ยวเกี่ยวกับพระราหูอะไรนี่ไหมครับพี่ฟองครับ
ค่ะค่ะ อ๋อมันมันเกี่ยวหมดละค่ะดาวกี่ดวงอะค่ะ
ครับ ฮะ
ที่ทำมุมกับดวงดวงชะตาเมืองนะคะ
ครับ
เออตอนนี้คนก็ไปจับตาที่พระราหูจรยก ย้ายอะค่ะ
ครับ
เขาก็ย้ายจากราศีกรกฎ เข้าราศีมิถุนเอ่อเมื่อเช้านี้นะคะพระราหูอยู่ที่ไหนจะอยู่สิบแปดเดือนนะคะปีครึ่ง
ครับ
อยู่กรกฎมาเอ่อก็ย้ายเข้ามิถุนคนก็ตื่นเต้นกันใหญ่
ครับ
เพราะว่าก็คาดว่าเขาเอ่อสามารถใช้คาดคะเนดวงชะตาของคนทุกลัคนาราศีและเมืองรัตนโกสินทร์ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะจากพระราหูเนี่ยค่ะแต่ว่ามันก็ยังมีดาวหรืออิทธิพล ดาวอื่นๆอีกหลายดวงที่ทำต่อเมืองและก็คนนะคะ
ครับ
แต่พระราหูนี่ก็ เรียกกันว่าก็อยู่มาสิบแปดเดือนแล้วท่านก็ย้ายไปละ
ฮะ
นะคะคนก็สนใจบางคนก็ชวนบูชาราหู
ครับ
บางคนก็ชวนของดงของดำพี่ฟองก็สิทธถาคต ชวนบอกว่าพระราหูเนี่ยเป็นตัวแทนในทางโหรนะคะน้องเบิ้ม น้องหมู
ครับ
พระราหูเนี่ยตำราโหราศาสตร์บอกว่าพระอิศวรทรงชุบจากผีขโมดสิบสองหัวนะคะ
ครับ
อ่า
<laughs> เขาป่นขึ้นมานะ
อืม
ป่นแล้วก็เอามาชุบมาเป็นพระราหู
ครับ
ห้า
เลยเป็นเจ้าของ โมหจริตความลุ่มหลงมัวเมาความมืดมัวอวิชชาอกุศลจิตหรือเผลอเรอ
ครับ
อืม
ก็พี่ฟองก็เลยบอกว่าเออเอาใครจะทำอะไรก็ทำนะข้าพเจ้าไม่เอาละข้าพเจ้าเอ่อท่องอิสวาสุ อิคืออิติปิโส
ห้า
สวาคือสวากขาโต
ห้า
สุคือสุปฏิปันโนเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง
โอ
ครับ
้
อืม
แล้วก็เราเป็นพุทธนี่คะเราใช้ดวงดาวเป็นแค่สิ่งบ่งบอก
ห้า
แล้วพระพุทธเจ้าเก่งที่สุดอยู่แล้ว เรามีสิ่งที่มีค่าไว้แล้วเราจะไปบูชาอะไรใช่ไหมคะแต่คนอื่นจะบูชาก็เคารพเขานะคะ
ห้า
ฮะ
ก็ว่าไป
ไม่ไม่เกี่ยวกันแต่ว่า
ครับ
พี่ฟองก็โพสต์ขึ้น เฟซบุ๊ก ชวนว่าให้ เนี่ยเนี่ยท่องบทอิติปิโส
อือฮึ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
อือฮึ
ก็ช่วยๆกันไปส่วนใครจะเลือกทางไหนเนี่ยสุดแท้แต่แต่ละคนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นพุทธค่ะไม่มีใครเก่งกว่าพระพุทธเจ้า
เอ้าถาม ครับมีสองคำถามสำหรับพี่ฟองวันนี้ก็คือผลของราหูหนนี้เนี่ยที่เคลื่อนจากกรกฎเข้ามิถุนเมถุนเนี่ยนะฮะ
อ่า
จะมีอิทธิพลกับบรรดาผู้คนทั่วไปราศีใดอย่างไรอันนี้ขอกระชับกระชับคิดว่าผู้ชมคงกำลังชมอยู่รอชมราศีตัวเองด้วยและเดี๋ยวคำถามที่สองจะตามมาอิทธิพลต่อดวงเมืองจะเป็นอย่างไรเอาอันแรกก่อนพี่ฟองเชิญฮะ
ค่ะ เออเมธเออพี่ฟองไม่แน่ใจนะคะว่าจะบอกได้ครอบคลุมเอ่อเมษที่ดวงแตกมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะพอดีตั้งสติก่อนเมษดวงแตกมาด้วยเรื่องบ้านที่ดินรถเก๋งการเรียนมาระยะหนึ่งแล้วนะคะยี่สิบสองกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยท่านจะได้โชคจากพระราหูจรค่ะ
อืม
คือพระภูบาลให้สถานยศเงินทอง ก็คือจะพลิกจากร้ายกลายเป็นเป็นดีนะคะ
อืม อือหือ
สำหรับเมษเหมือนดวงเมืองของพวกเราค่ะน้องเบิ้มน้องหมู
หืม
ครับ
จะออกมาดีมากกว่าร้ายจากพระราหูนะคะเกณฑ์อื่นๆยังมีนะคะ
หืม
ทีนี้พฤษภเนี่ย ถ้าเกณฑ์จากพระราหูเป็นราหูค้นทรัพย์ค่ะปีครึ่งต้องระวัง
หืม
ดวงแตกเรื่องงานกระทบถึงเรื่องเงิน
ใครนะอันนี้
พฤษภค่ะ
อ่าพฤษภ
จากไล่ไล่ตามทวนเข็มนาฬิกานะคะตามเดือน
อ่า ครับ ครับ
เ, เมษ แล้วก็ แล้วก็พฤษภพฤษภาเห็นไหมคะ
ห้าห้าห้า
อ่าค่ะทีนี้ถ้าเกิด มิถุนนะคะมิถุน เมถุนนั่นแหละค่ะน้องหมู
ห้า
ราหูทับลักษณ์นะคะแม้นสูงศักดิ์สุลาลัยจะจากพรากยศไกลลำบากใจไฟเผาผลาญ ส่วนใหญ่จะตกจากตำแหน่งถูกหลอกใช้นะคะยกเว้นคนที่พระราหูมาดีอาจจะได้ตำแหน่งใหญ่ค่ะ
ห้า
แต่ระวังก็ต้องระวังการถูกหลอกใช้
ห้า
แล้วก็อย่าทำอะไรด้วยความลุ่มหลงมัวเมานะคะ
ห้า
กรกฎพระราหูเป็นสิบสองนะคะแตกไม่ใช่แตกค่ะร้าวระวังพวกท่านเนี่ย จะหงุดหงิดนะคะหงุดหงิดด้วยเรื่องวิถีชีวิตค่ะ
อืม
นะคะระวังความอารมณ์หงุดหงิดนะคะ
อืมอืมอืม
ส่วนสิงห์นะคะสิงห์นี่สิงห์พระราหูเข้าภพที่สิบระวังจะเปลี่ยนงานด้วยอารมณ์นะคะ
อืม อ่าฮะ
ระวังกันหน่อยสิงห์ใช่ไหมคะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะสิงห์ขอโทษเออสิงห์นะคะเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดขอโทษค่ะสิงห์เนี่ยจะควรจะเริ่มอาชีพที่สองนะคะ
ครับ อ่าฮะ
เออมีโชคลาภจากพระราหูค่ะคนที่เคยหงุดหงิดคู่ครองเนี่ยกลายเป็นคู่ครองนี่กลับมาดีเลยนะ
ห้า ห้าห้า
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปปีครึ่งค่ะน้องหมูน้องเบิ้ม
ห้าห้าห้า
ครับ
บางคนที่ผ่านมาปีครึ่งนี้คู่ครองสร้างปัญหาให้เยอะเลย
ห้าห้า
หรือไม่ก็หุ้นส่วนค่ะตอนนี้ถึงคิวแล้วบางทีอาจจะให้แหวนเพชรเม็ดโตเท่าไข่เธอแล้วเธอดีใจบางคนก็หาสุนัขน่ารักน่ารักให้คู่ครองเลี้ยงคู่ครองก็ไม่มาเบียดเบียนตัวเองมากเพราะว่าไปสนใจลูกหมาแทน
ห้าห้า อ่าฮะ ห้าห้าห้า
ค่ะ ทีนี้สิงห์นะคะ สิงห์สินั่นคือสิงห์ค่ะกันนะคะระวังเปลี่ยนงานเปลี่ยนนาย พระราหูเข้าภพที่สิบค่ะ
ครับอ่าต่อไป
ตุลล่ะตุลราหูเข้าภพที่เก้านะคะก็เดินทางไกล
ตุล
อาจจะมีรักใหม่จากแดนไกล
โอ้โหราศีผมเลยในตุลเนี่ย
นะฮะ
อ่าฮะอ่าต่อไป
<laughs> ระวังระวังนะคะ
แดนไกลนี่ใช้ดูใช้ดูไบป่ะพี่ฟอง
มฤตยูเล็งรักอยู่นะคะคุณหมู
จากแดนไกลนี่เป็นดูไบป่ะดูไบไหมฮะ
อ่าต่อไปพิจิกพิจิก
<laughs> พิจิกนะคะเกรงว่าคุณพ่อคุณแม่จะป่วยนะคะ
อืมอืม
เพราะว่า หรือไม่ก็อาจจะย้ายบ้าน
ห้าห้าห้า
ไปไกลๆ
อ่าห้า
นะคะพิจิกอ่ะพิจิกลัคนาอยู่พิจิกอะค่ะท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์อะค่ะ
อ๋อห้าห้า
คุณพ่อคุณแม่ท่านไม่อยู่แล้วท่านคงไม่เป็นอะไรท่านก็คงย้ายบ้านไปเรื่อยอะเนาะ
ห้าห้า
เออหรือไม่ก็ถ้าโชคดีท่านก็จะได้บ้านใหม่แต่ท่านยังมีเรื่องดีอยู่หลายเรื่องนะ
อืม อืม
เออลูกชายท่านก็ประสบความสำเร็จเห็นไหมคะ
อืมฮึ
เออนี่เราแซวไปเรื่อยนะ
อ่าอ่าอ้าวอ้าวหมดยัง
ธนูธนูค่ะ ธนูระวังดวงร้าวนะคะ
ฮะ
เรื่องคู่ครองหุ้นส่วน
ฮะ
อย่าไว้ใจใครแล้วก็อันนี้เป็นราศีที่พี่ฟองห่วงมากๆธนูกับมิถุนเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะว่าธนูเนี่ยเสาทับลักอยู่นะคะ
อือฮึ
แตกหนึ่งแล้วก็พระราหูมาเล็งอีกเนี่ยต้องระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์แล้วก็ฟันฝ่าสู้
ครับ
ทำดีๆนะคะทำดีได้เงินเยอะล่ะถ้าเกิดทำถูกทางนะคะ
อ่า โอเค
มังกรท่านนายก
อ่า
สนใจไหมคะ
สนสิครับ กำลังจะเลี้ยวเข้าการเมืองแล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เพราะนายกลุงตู่ราศีมังกรนะฮะพี่ฟอง
เออได้ทราบมาว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็จับตาดูมาตลอดเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
อ้าวช่วยจับตาขอฟังหน่อย
เออลุงตู่นี่ถ้าเราไปจับตาดูนู่นนะคะน้องเบิ้มน้องหมูเออตั้งแต่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะท่านทุกเรื่องญาติเรื่องญาติกับพี่น้องนะ
อ่าอ่า
อ่า
คนที่รักกันเออเป็นพี่เป็นน้องนะ
อ่าอ่า
เออไม่ว่าจะเป็นน้องชายท่านหรือว่าคนที่ท่านรักมากๆจูงมือเดินอยู่อ่ะพี่ชายท่านอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าลุงป้อมนะอ่า
ท่านทุกข์นะ
เออเออ
เออแต่ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดนะเขาเรียกว่าดวงร้าวเรื่องคู่ตอนแรกเนี่ย
มีหน้าล่ะโอเคทุกข์กับญาติพี่น้องอ้าว
ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นเรื่องอาจารย์น้องแต่ไม่ใช่
อ่าฮะ
อ่า อ๋อเป็นทุกข์หกสิบสิงหาหกสิบเป็นทุกข์ ใช่ไหมครับพี่ฟอง
เพราะว่าพระราหูเล็งรักท่านค่ะ
อืม
อืม
ดวงร้าวด้วยด้วยบางเรื่องนะคะตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องคู่ครอง <laughs> ท่านก็รักกันดีอยู่นะเนี่ยเขาไม่ให้ทำนายก็ยังปากเสียเห็นไหมล่ะเออก็
ไม่เป็นไรล่ะครับพี่ฟองฮะไม่เป็นไรฮะ
ก็ก็ ก็เกิดเรื่องของพี่ของท่านนะที่ท่านรักมากอ่ะทิ้ง
เชิญต่อ
เออ
กันไม่ได้ยังไงท่านก็จูงของท่านแต่ว่าถ้าถามพี่ฟองนะ
ครับ
เออ
หมูกับเบิ้มถ้าท่านทิ้งพี่นะพี่ฟองก็ไม่คบท่านเหมือนกันนะ
อ๋อ
อ๋อ
คือถ้าถ้าในฐานะทำอะไรเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาด้วยกันเนี่ยนะ
อ่าอ่า
ก็เลยต้องต้องกระเตงกันไป
เออถ้าจะไปควรจะไปด้วยกัน
กระเตงกันไปเหมือนเตี้ยอุ้มค่อมเนี่ยนะ
เออก็ยอมดิทหารก็ไม่ทิ้งศพไว้ในสนามอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเ
ใช่ไหมอ่ะถ้า
เออเออเออ
ข้าใจเข้าใจ
เราพูดกันจริงๆอ่ะเบิ้มกับหมูลองทิ้งพี่ฟองสิ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
พี่ฟองก็ไม่คบเหมือนกันอ่ะใช่ไหมเออมันมาด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกันเลือดสุพรรณเอ้ย
อ่าอ่า แล้วแล้ว แล้วจะเปลี่ยนอะไรยังไงบ้าง แล้วจะเปลี่ยนอะไรยังไงบ้าง
พอ พอตกปีนี้จะจะยังไงฮะ
อีกปีครึ่งนี้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ
อ่า
คนราศีมังกรจะเข้าโหมดราหูขันธพล
ราหูอะไรนะ
ราหูพละกำลัง
อ่า
ราหูมีพละกำลังวิ่งสู้ฟัดพี่ฟองบอกอ่ะ
อ่า
อืม
อ๋อแล้วก็อยากให้ท่านก็ฟังดูนะคะพวกไม่ใช่แต่ท่านนายกนะคะพวกมังกรส่วนใหญ่จะได้วิ่งสู้ฟัดแก้ไขปัญหา
ฮะ
อ่า
บางคนสู้แล้วเหนื่อยแต่ว่าเชื่อว่าส่วนใหญ่มังกรส่วนใหญ่สู้แล้วได้ค่ะราหูมุมนี้เป็นราหูพละกำลังปกติคุณราหูเนี่ยจะให้คุณกับให้ความดีกับคนน้อยนะคะ
อ๋อ อ่า
ให้ไม่กี่ราศีเท่านั้นเองในแต่ละช่วงเวลาเพราะฉะนั้นปีครึ่งนี้แต่ว่าก็เตือนไว้นะคะท่านนายกเนี่ยพี่ฟองพูดทุกคลื่นเลย
อ่า อ่าอ่า
ได้อะไรทุกขลาภนะคะ
หมายความว่าจะจะได้ออกกำลังแน่แต่ว่าสู้แล้วเนี่ยไม่รู้จะเหนื่อยฟรีหรือสู้แล้วจะชนะไม่รู้ถูกไหม
ปกติส่วนใหญ่จะได้นะคะ
อ๋อ
เออพระราหูขันธพลค่ะแต่ว่าเออไม่ว่าจะได้อะไรมาสำหรับดวงท่านนายกก็ยังเหนื่อย
อ่าอ่า เออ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 
เนี่ย
เออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ่า
หมาย
แล้วก็
อ่าอ่า
ถึงว่าถ้าได้กลับ
ดาวประจำตัวภพวินาศอยู่อ่ะ
ถ้าได้กลับมาเป็นนายกอีกก็จะเหนื่อยอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่ฟองฮะ
เออไม่ไม่กลับมาก็ยังเหนื่อยอยู่นะ
เหรอฮะ
อืมถึงแม้ไม่กลับก็เหนื่อย
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าอดอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ
ฮ่าฮ่า อ่าอันนี้ดวงของดวงของพลเอกประยุทธ์นะ
เอ่อราศีมังกรส่วนใหญ่ค่ะขอให้สู้
ราศีมังกร
อ่า
นะคะขอให้กำลังใจสำหรับมังกรส่วนใหญ่ให้แก้ปัญหาทางการเงินให้แก้ปัญหาหนี้สินเพราะว่าบางคนที่ผ่านมาถึงขนาดล้มสุดเลยนะคะ
ฮ่า
เรื่องเงินอ่า
เอาของบ้านเมืองหน่อยพี่ฟอง
ก้มก้มก้มยังไม่หมดก้มก้ม
โอเคเอากลมกลมกลมก่อนนะ
ก้ม พวกท่านอย่าไปหาอะไรอะไรใหม่ๆทำนะคะ
อืมอืม
เอออย่าไปหาแฟนใหม่ล่ะถ้าเกิดคนเก่าดีๆน่ะ
อืม
เอออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนวิ่งมาหาท่านวิ่งไปหาเอง
เออเออเออ
ขอให้ทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตแล้วมีนนะคะมีน
มีน
มีนระวังสร้างบ้านที่ดินรถเก๋ง
อืม
เอ่อแล้วก็เรียนโดยใช้อารมณ์อยู่ในช่วงดวงดวงแตกเรื่องของบ้านที่ดินรถเก๋งนะคะก็ระวังตัวหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรพฤหัสยังคุ้มครองอยู่ใช้สตินะคะ
อืม อือฮึ
ค่ะนี่สิบสองราศีค่ะ
โอเคทีนี้เอา
ครบนะฮะ
ดวงบ้านเมืองหน่อยคราวนี้อยากรู้
คือพระราหูอยู่ภพที่สี่น้องเบิ้มน้องหมู
ครับ
เอ่อตั้งแต่สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มาแล้วพวกเราส่วนใหญ่เมืองของพวกเราดวงร้าว ด้วยเรื่องของพระราหูเนี่ยนะคะ แต่ว่าร้าวนี่พระราหูที่นี่เป็นราหูที่กรกฎเป็นราหูบัณฑิตก่อนที่จะยกเข้ามิถุนเนี่ยนะคะมันก็เลยเกิดปัญหาบางอย่างพี่ฟองกำลังเขียนบทความอยู่แล้วก็เขียนเสร็จแล้วนะคะอย่างเช่นเนี่ยเรื่องของเพลงหนักแผ่นดินนี่ก็เป็นหนึ่งในอาการ
ครับ อืม
ของดวงเมืองร้าว
อืม
ครับ
แล้วก็ฝุ่นพิษก็เป็นอาการของพระราหูออกอาการด้านร้าย
อืม
เพราะว่าพระราหูนี่มันธาตุลมเพลมพัดค่ะไม่เคยถึงกรุงเทพก็มาเป็นข่าวใหญ่โตนะคะทีวีดิจิตอลเนี่ยมาตั้งแต่ราหูมาครั้งแรกเลยค่ะสิงหา
อืม อืม
ตอนนี้ยังเกิดปัญหากันไม่เลิกเห็นไหมคะน้องหมูน้องเบิ้ม
เห็น เห็นเห็น
ครับ
หนี้สินค่ะ
อืม
พวกเจ้าเอ่อเศรษฐีเนี่ยเป็นเสือลำบากกันหมดเลยอ่ะ
อืม
อ๋อแล้วก็เรื่องของกิจการรถไฟเปลี่ยนแปลงไปมากเลย เห็นไหมคะที่ขอนแก่นเฮด้วยรางคู่อ่ะ
รถไฟอืม อืมฮึ
เอออันนี้ส่วนดีนะคะแล้วรถไฟฟ้าก็ขึ้นหลายสายมาก
ครับ ห้า
สนุกคุณปลาบึกมา
ห้า
อ่าลอยตัวก๊าซหุงต้ม
อือฮึ
อ่านี่สรุปนะคะแล้วก็
ครับ
อืม
รัฐบาลเนี่ยทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยชาวบ้าน ที่ผ่านมามีการเก็งกำไรอสังหามากจนธนาคารแห่งประเทศไทยถอยมาตรการมาเบรกเห็นไหมคะหัวทิ่มกันไปใหญ่
อืม อืมอืม
แล้วพี่ฟองฮะ
รัฐบาลเอาโฉนดที่ดินมาคืนประชาชนนี่ก็เป็นเรื่องของราหูภพที่สี่คือมันมีทั้งดีและร้าย
ครับ อืม
ตอนนี้ที่สนใจก็คือว่า พอเดินเข้ามิถุนเนี่ยนะคะ
ครับ
น้องทั้งสองพระราหูเนี่ยหยุดทำให้เมืองแตกร้าวจากเขาแล้ว กลายเป็นให้คุณงามความดีแทน
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ครับเข้าเมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้ค่ะ
อ๋อ
ถึงสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ฮะ
ดวงเมืองเริ่มร้าวเริ่มหยุดร้าวจากพระราหูนะคะ
ครับ
เข้าโหมดพระราหูให้คุณค่ะข้อแรกฟังไหมคะ
ครับ ครับ
ฟัง
เอ่อพระภูบาลให้สถานยศเงินทอง
อ่าฮะ
เมืองเนี่ยระยะปีครึ่งเนี่ยคาดว่าเมืองจะมีการแต่งตั้งสำคัญสำคัญให้เป็นที่ฮือฮาเลย
ครับ
อืม
ในหลายระดับคือถ้าถ้าออฟฟิศน้องบ้ามน้องหมูก็อาจจะได้แต่งตั้งใครให้เป็นที่ฮือฮาอะไรอย่างเนี้ยนะคะ
ครับ
อืม
เออแต่สำหรับเมืองเนี่ยเขาบอกว่าพระภูบาลให้สถานยศเงินทองเอ่อผู้นำของแต่ละองค์กรคงจะตั้งอะไรให้เป็นที่ฮือฮา
อืม
แล้ว ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เริ่มกระบวนการเปลี่ยนรัฐบาลค่ะ
อืม
อ่ะอย่าหือ
อธิบายมา
วันที่เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสองกุมภา
ก็บอกว่าวันนี้ไงน้องเบิ้มขา
ก็คือวันนี้
อ๋อ
เริ่มวันนี้ไปถึงสิบกันยาหกสามนะคะแต่ว่าตอนนี้เริ่มกระบวนการเปลี่ยนรัฐบาลไม่มีใครเบรกอยู่แล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าพระราหูเล็งใส่พระเสาร์ พระเสาร์คือรัฐบาลนะคะ
อืม อือหือ
เริ่มกระบวนการเปลี่ยน รัฐสภาหรือสนช
ครับ
อืม
เพราะพระราหูจรเล็งใส่พฤหัสบดีนี่สนชชัดเจน
อ่า
อืม
ต่อไปคงจะเป็นรัฐสภานะคะ
อือหือ
รวมทั้งในระยะปีครึ่งนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราคงได้ที่ตั้งรัฐสภาแห่งใหม่
อือหือ
อ่าอันนี้ยาวคือคือดวงดวงเมืองที่หมดหมดหมดดวงร้าวเนี่ยยาวไปถึงสิบกันยายนหกสามเลยใช่ไหมครับพี่ฟองครับ
ค่ะตั้งแต่วันนี้อันเนื่องจากราหูตัวเดียวนะคะ
ฮะแล้ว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 หลังจากนั้นล่ะหลังจากสิบกันยายนหกสามล่ะครับ
เพราะว่า เออราหูค้นทรัพย์ค่ะต้องมาว่ากันอีกทีนะคะแต่ว่าเรื่องดีๆยังไม่หมดนะคะเวลาจะหมดแล้วคะ
อ๋อฮะ ครับเวลาเวลาหมดแล้วครับพี่ฟองฮะ
โอ้
ฮะ
เอาแถมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมีเรื่องดีต้องฟังต่ออีกนิดนึงเอาเชิญพี่ฟองอีก
เสียดายมากค่ะเพราะฉะนั้น
ฮะ
สักนิดนึงเอา
โครงสร้างพื้นฐานของชาตินะคะถนนรางอากาศเชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะเดินหน้าไปอย่างใหญ่เลยจะมีการเริ่มประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นตัวแทนจิตวิญญาณของคนในชาติ
อืม อือหือ
แล้วก็เรื่องนี้นะคะเอ่อก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่พระราหูไม่ได้ทำให้ดวงเมืองร้าวแล้วนะคะน้องเบิ้มน้องหมู
ครับ
อืม
นะคะแต่ว่าต้องเปลี่ยนแปลงในจุดนี้แล้วก็จะทำอะไรปีครึ่งนี้เอ่ออย่างขบวนการอย่างธุรกิจโลจิสติกหรือการลงทุนต่างๆเนี่ยระวังด้วยเพราะว่าหลังสิบกันยาหกสามไปแล้วเนี่ยพระราหูจะค้นทรัพย์ค่ะ
อืม
คนทรัพย์ของเมืองอาจจะ
อืม
อ้าว
ทำให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นทุกคนที่จะลงทุนอะไรก็แล้วแต่จะต้องตั้งสติกันค่ะ
ครับเอาละครับ
นะ
แม่ได้ยินแล้วก็ใจชื้นขึ้นแยะ
ยังยังยังน้อยก็ดียาวไปถึงสิบกันยายนหกสามนะ
น้องเบิ้มน้องเบิ้มน้องหมูอาทิตย์หน้าดีกว่านี้ค่ะ
ฮะ
เพราะว่าวันที่สามมีนาเนี่ยหัวหน้าเทวดาประจำเมืองเราจะมาแล้วอย่าลืมโทรมาสัมภาษณ์อีกนะคะ
อ๋อฮะ ครับครับได้ครับฮะตกลงตก
ให้กำลังใจกันนะคะ
ตกตกลงว่ามีเลือกตั้งนะครับพี่ฟองนะ
มันเริ่มกระบวนการเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนสภาแล้วอะค่ะ
อ๋อพี่ฟองยืนยันว่ามีเลือกตั้งนะครับ
เอ่ออีกสูอีกห้าเปอร์เซ็นต์ให้สำหรับมฤตยูเรื่องของการพลิกล็อกนะคะ
อ๋อโอเค เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confirm พลิกล็อกแค่ห้านะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับครับผมขอบขอบคุณมากพี่ฟอง
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณ
จ้า
ครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
พี่ฟองสนานจามอนจันทร์
ยังมีเผื่อไว้อยู่ ระดับนัยยะสำคัญพอดีเลยห้าเปอร์เซ็นต์
ห้า เปอร์เซ็นต์เหรอ